สวัสดีค่ะ สมาชิก Good Idea ที วี ทุกท่านที่อยู่ทางบ้านนะคะ แล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยเช่นกันนะคะ กลับมาพบกับรายการ สิบ คำถามกับหมอเกรซอีกตามเคยนะคะ วันนี้นะคะเราได้นำบทความหนึ่งนะคะที่ เป็นบทความที่ นักวิจัยนะคะจากออสเตรเลียนะคะเขาได้ทำการวิจัยนะคะ และค้นพบว่า สารแคนนาบินอยด์หรือว่า ซี บี ดี เนี่ยนะคะ มีศักยภาพที่จะทำเป็นยาปฏิชีวนะรุ่นใหม่นะคะ เพื่อใช้ฆ่าเชื้อที่ดื้อยานะคะจาก superbug ได้นะคะ superbug คืออะไรนะคะ superbug ก็คืออาการนะคะที่คนไข้เนี่ยมีอาการดื้อยานะคะ ต่อยาพวก antibiotic ก็คือยาปฏิชีวนะนะคะ เหมือนกับว่าเราเนี่ย ได้รับยาฆ่าเชื้อหรือว่ายาปฏิชีวนะเนี่ยนะคะ มาทานนะคะ แล้วก็ทานไม่ครบนะคะ หายปุ๊บก็หยุดทาน จริงๆมันต้องทานให้ครบนะคะ ยาปฏิชีวนะต่างๆเนี่ยนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราหยุดทานกระทันหัน ทานไม่ครบ ทานไม่ต่อเนื่องนะคะ ทานแบบไม่เหมาะสมแล้วเนี่ย มันก็เกิดอาการเชื้อโรคดื้อยาได้นะคะ โดยเฉพาะโรคที่เกี่ยวกับพวกแบคทีเรียนะคะ การติดเชื้อแบคทีเรียพวกนี้นะคะ ถ้าเราทานยาไม่ครบเนี่ย มันก็เกิดอาการดื้อยานะคะ หรือว่าเขาเรียกว่าอาการ superbug นะคะคราวนี้นะคะใน การวิจัยจากดรมาร์ค บรัสโควิชนะคะ ผู้เชี่ยวชาญด้านเคมีจากมหาวิทยาลัยควีนส์แลนด์นะคะ ของประเทศออสเตรเลียเนี่ยนะคะ เขานำเสนอนะคะในที่ประชุมของ จุลชีววิทยาอเมริกันนะคะ เขาได้ระบุว่า ซี บี ดี เนี่ยนะคะ สามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียแกรมบวกได้นะคะ แล้วก็มีวิจัยในห้องปฏิบัติการนะคะ แล้วก็รวมถึงการเชื้อที่ทำให้เกิดโรคปอดอักเสบนะคะ และเชื้อในกลุ่ม เอ็ม อาร์ เอส เอ นะคะ เป็นสายพันธุ์แบคทีเรียนะคะ สเตฟิโลคอคคัส นะคะ ที่ทนต่อการดื้อยานะคะ จากยาปฏิชีวนะนะคะ เป็นเชื้อที่ทำให้เกิดอาการ ผิวหนังอักเสบนะคะ คันพุพองผื่นผิวหนังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่สำคัญก็คือเมื่อเราเกิดอาการดื้อยาแล้วเนี่ยนะคะ มันก็จะทำให้เกิดผลเสียต่อร่างกายตามมาด้วยเช่นกันนะคะ ก็คือหมอจะต้องให้โดสยาที่แรงขึ้นแรงขึ้นนะคะ แล้วก็รักษาไม่หายสักทีนะคะ ก็เรื้อรัง นะคะ คราวนี้ใน ซี บี ดี หรือว่าในสารประกอบแคนนาบินอยด์เนี่ยนะคะ มันสามารถช่วยนะคะ ช่วยรักษาอาการที่เกิดจากอาการดื้อยาได้ คราวนี้นะคะ สารประกอบจากกัญชาหรือว่าสาร ซี บี ดี นะคะ แคนนาบินอลเนี่ยนะคะ มันสามารถช่วย รักษาอาการนะคะ superbug หรืออาการดื้อยาได้เช่นกันนะคะ แต่ว่าในเป็นเชื้อแบคทีเรียแกรมบวกนะคะ แต่ว่าในแกรมลบเนี่ยยังไม่มี วิจัยการทดลองหรือข้อสรุปทางวิชาการออกมานะคะ แล้วคราวนี้นะคะ การใช้ ซี บี ดี เนี่ยนะคะ ในทางฝั่งอเมริกาเองที่เขายอมรับไปแล้วนะคะ ก็คือ เอฟ ดี เอ เนี่ยนะคะ เขาให้กัญชาเนี่ยนะคะ ใช้เป็นยาที่แพทย์สั่งนะคะสำหรับโรคลมชักในเด็กที่หายากนะคะ แล้วก็ ซี บี ดี เนี่ยนะคะ ช่วยยับยั้งอาการอักเสบต้านอักเสบได้อย่างดีนะคะ ในส่วนของการยับยั้งเชื้อแบคทีเรียจะต้องมีการวิจัยเพิ่มเติมต่อไปนะคะ แต่ก็มีศักยภาพนะคะ ถ้า งานวิจัยออกมาแล้วอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของคนที่ติดเชื้อนะคะแบคทีเรียแล้วก็ดื้อยาได้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ เมื่อเราทานยาพวก antibiotic หรือว่ายาปฏิชีวนะ ยังไงก็ต้องควรทานให้ครบนะคะ ไม่ควรจะหยุดก่อนแม้จะหายแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ